ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เอออันนี้พ่อเวลาพ่ออยู่บ้านแล้วนะพร้อมยังพ่อพร้อมแล้วนะ
จ้าพ่อพูดช้าๆนะคะพ่อ
เออได้ได้ได้
<laughs> พ่ออย่าลืมค่ะพ่ออย่าลืมพ่อต้องพูดช้าๆนะคะเดี๋ยวฟังไม่ทันน้องเบลก็ฟังไม่ทัน
เออ
FC ก็ฟังไม่ทัน
เลยเอาได้ได้จะพยายาม โอเคจ้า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 
พ่อ จ้าพ่อ พ่ออยู่อำเภออะไรคะโคราช
เป็นโคราชจ้า
พ่ออยู่อำเภออะไรคะ
อยู่ตัวเมืองเลยจ้าอยู่หน้าค่ายศรีสุรนารีค่ะ
หนูว่าจะให้พ่อเปลี่ยนจากเซียนโคราชเป็นเซียนอะไรก็ได้ที่อยู่อำเภอที่โคราชนะคะเพราะว่า
ครับ
มันจะซ้ำกับอีกคนนึงก็เป็นโคราชเหมือนกันค่ะคุณพ่อ
จ้า โอ้ แล้ว แต่นี่พ่อจะพูดสำเนียงโคราชได้ไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
พ่อพูดสำเนียงโคราชได้ไหมสำเนียงโคราช
พ่อจะพูด
ฟังได้ไหมล่ะ
ฟังไม่ได้ค่ะพ่อฟังไม่รู้เรื่องเลยถ้าพูดสำเนียงโคราชมัน
เออ ใช่ สำเนียงโคราชน่ะจะ เองจะไม่รู้หนีอย่างเงี้ยนะ
<laughs> นั่นแหละพ่อยิ่งจะฟังไม่เข้าใจเลยทีนี้
เออ
พ่อเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นคุณพ่ออะไรดีคะคุณพ่ออยากใช้ชื่ออะไรเปลี่ยนจากเซียนโคราช
เออ
เอาอะไรดีคะพ่อ
เนี่ย
พ่อเปลี่ยนชื่อลงคลิปพ่อไม่เอาชื่อเซียนโคราชแล้วค่ะพ่อเปลี่ยนชื่อใหม่
เอาเป็นชื่ออะไรดีล่ะพ่อคนโคราชนะ
นั่นแหละเอาชื่อคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ก็สุที่สุรเดช
หวยพ่อเดชไหมคะ
เออพ่อเดชก็ได้พ่อเดช
เนาะ เปลี่ยนจากเซียนโคราชเป็นหรือว่าเซียนเดชพ่อเดชพ่อเซียนเดชเนาะพ่อเซียนเดช
เออเอาเดชที่เด่นก็ได้เดชเดช
จ้าพ่
พ่อเดชก็ได้
อเซียนเดชนะคะ
เอ๊ะ เป็นโคราชมันเยอะใช่ไหมมันซ้ำกันแหละเด้อ
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวน้องเบลแจ้ง
อ๋อ
FC ก่อนนะคะว่าต่อไปนี้นะคะเซียนโคราชนะคะเปลี่ยนชื่อเป็น พ่อเซียนเดชพ่อเดชอย่างนี้แหละค่ะก็คือทางช่องน้องเบลนะคะ
พ่อเดช เออ บอกเป็นขับที่ด้วยนะ
พ่อ จ้าพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ว่าคนใหม่ด้วย
FC จำเสียงได้ค่ะพ่อ
เออจะเขียนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเฉพาะที่รักพุทธทานนะโอเคโอเค่
ใช พ่อ
เออ
งวดก่อนพ่อสามตัวแตกไหมคะ
พ่อได้สามตัวเลยพ่อแบบนี้มันเจออันไง พ่อเล่นโต๊ดแล้วก็ตัด83มาเล่น มันแตกครึ่ง พ่อเล่นตัวละพันไปเลย83ก็มันแตกครึ่งเลยเป็นตัวละพัน สามตัวพ่อเล็กกลับเป็น5
อืม
583 538กลับไปก็ได้ตัว200ตรงๆด้วย
โอ้โหรวมแล้วไม่ได้เป็นแสนเลยเหรอพ่อ
สิงโตกันโตกันไงได้ขึ้นหมดเลยไม่ไหวเลยตัวนี้โดยเฉพาะชอบด้วยเขาฝันได้ฝันว่าจับปลาได้3
อ๋อ
ตัวเพราะเอ๊ะตรงมันต้องเป็น8 3 8 3ว่าปลา8ไม่3 ตัวก็3 ตัวที่อยู่ในล็อกของพ่อมี8 5 8 3ไง
โอ
เขาก็เลย้ พอแต่3ซื้อเองตัดเองแต่เองนะเนี่ย3 ตัวแล้วเนี่ย
พ่อพ่อให้ไอ้
เนี่ย
เลขดับมามันมี83บนไหม
ใช่ เพราะคิดว่า83บนมันเป็นตัวดับแต่พ่อเอาเพราะว่ามันฝันได้ไง
อืม
เห็นไหมล่ะ
จ้า ก็งวดที่ผ่านมาก็ดับล่างผ่านแต่ดับบนเอาไม่อยู่เนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้ ใช่ ตอนนี้ร่างมันออกแล้วมันต้องเอาอยู่ตลอดเลยมันก็เรียกดับไงลูกมันดับก็ต้องอยู่ตลอดเลยนี่เหมือนกัน ก็ เหมือนกับเราคนท้องแก่ไงถึงเวลาคลอดพอคลอดปุ๊บมันก็ดับอยู่ลูก นี่เหมือนกัน บอกให้เคยขับเข้าใจนะเคยขับบางคนเม้นคอมเมนต์มาบอกว่าเขาเสียดายเขาได้เลข83มาเขาตัดทิ้ง เขาก็บอกเคยบอกแล้วนะว่าถ้าได้มาหรือชอบอะไรให้เล่นด้วยให้เล่นเบาๆใช่ไหมลูก
จ้าไม่ได้บอกว่าไม่ได้ให้เล่นนะคะถึงมันเราฝันได้หรือเราชอบเราก็เล่นได้
เขาว่าอยู่นี่ โอ้ ใช่ ขนาดพ่อฝันได้32จะเล่นนะเนี่ยพ่อคิดว่าฝันได้ใช่ไหมล่ะ
จ้า
แต่ถ้าเอา ไม่ได้พ่อเอง
พ่อเอาเป็นว่างวดนี้เราลองงดเลขดับเนาะเอาเฉพาะเลขเด่นดีไหมคะงวดนี้
ได้
เนาะ
โอเคตรงนี้เอาเรียกมาดีกว่าพ่อ
เนาะ
ก็ได้เอาที่นี่ดีกว่าแน่นอน
ค่ะ เลขดับงวดนี้งดนะคะงวดนี้งด
จากประหยัดแบ่งเบาภาระไงลูก แบ่งเบาภาระการซื้อการจ่ายมันจะได้น้อยลงใช่ไหมล่ะ
จ้า
แม่ใช่ไหมล่ะ พอเห็นใจ
เอา
แต่พ่อตัดเองนี่ตัดเหลือน้อยเหลือเล่นหนักเลย
จ้าเอาพ่อเอาเลขเด่นเนาะงวดนี้เนาะน้องเบลพร้อมจดแล้วค่ะพ่อ
ใช่ เอาพอมานะเอาบนก่อนนะเด่นบนนะ
จ้า ค่ะ
เด่นต้น8
เด่นบน8
ลอง7
เด่น8รอง7
ใช่ทีนี้คู่เด่นนะคู่เด่น
จับคู่บน
8 เด่นบนคู่เบ็ดคู่เด่นนะ8 2
ค่ะ 8 2
รอง8 5
รอง8 5
ตกกันนะตกกัน7 2
กัน7 2
7 5
7 5
ตอนนี้3ตัวเด่น3ตัวเด่นนะ4 8 2
4 8 2
รอง0 8 5
รอง0 8 5
ตัวกันนะ4 7 2
กัน4 7 2
0 7 5
0 7 5
แค่นี้แหละลูก แต่นี้ล่างนะ
ล่าง
ล่างเด่น2
เด่น2
รอง7
รอง7
คู่เด่น
คู่เด่น
2คู่เด่นนะ9 2
9 2
รอง9 7
รอง97เดี๋ยวพ่อน้องเบลย้ายที่ก่อนฝนตกหลังคาเสียงดังมากเลยค่ะแป๊บนึงนะคะพ่อมี92แล้วก็อะไรนะคะเมื่อกี้ฝนตกค่ะ
มี92แล้วก็ตลอ97
เด่น 92รอง97
9 สีตัวกันนะ
ค่ะ
20ตัวกัน
20
กับ70
กับ70
แค่นี้แหละ วันนี้ไม่แน่นะอาจจะถูกตัวตรงหรือตัวตรงไม่รู้นะสวยตรงนี้ มันใจต้อง3ตัวแน่ ตรงๆเลยจ้ะ
ให้หมุนเล่นด้วยเนาะพ่อเนาะ6ประตูมีสิทธิ์3ตัวแตกงวดนี้เหมือนงวดก่อนเนาะพ่อเนาะพ่อ
ใช่ มีโอกาสแตกเนี่ย3ตัวอย่าให้แตกจะเองที่เองแตกเอง <laughs> 3คนสอนแล้วเนี่ย เองแตกเองเขากลับไปกลับมาลูกกลับไปกลับมาแล้วได้3ตัวตรงเลย
จ้า ซื้อเองแตกเองถูกเองเลยพ่อครึ่งหนึ่งพ่อก็เอาเนาะน้องเบลถ้าครึ่งหนึ่งน้องเบลไม่ซื้อไง
โอ้อย่างนี้ ขนาด83พ่อมันโดนดับเขาก็เอาด้วยนะเพราะว่ามันก็ฝันได้ต้องเอาไว้เรื่อย
จ้ะ ฝันว่าจับ
เอาแค่ 200เนี่ยไอตัวเอ็ด83เขาซื้อ500แล้วเนี่ยมันถือว่ามันจ่ายขึ้นเลยใส่500ส่วน 3ตัวตัวตรงนะได้แค่200แต่แค่นี้ไม่ได้ครึ่ง
ฝัน อืม ฝันว่าจับปลาได้3ตัวใช่ไหมพ่อมันก็ 83ตรงๆเลย
ใช่ 3ตัวแล้วตีเป็นปลา8ใช่ไหม3ตัว38มันอยู่ในล็อกพ่อมี358ต้องเล็กตัดเอามาเล่นด้วยไงมันตกเล็กอั้นหรือเอาด้วยไม่แน่พ่อเคยฝันได้
ค่ะ
พ่อเคยฝันได้นะฝันก็ออกเลยฝันก็ออกเลยยังมั่นใจ
ค่ะ อืม จับมือเราก็เป็น5ปลา3ตัวก็ 3ปลาก็เป็น8มันก็538มันก็ตีตรงๆเลย
ใช่ ใช่ ล็อกเขาพอดีเลยเรามีล็อกอยู่แล้วเข้าล็อกพอดีเลยเนี่ยพี่แต่ว่ากับบางกับตัวเอง เพราะว่า
มัน
แล้วพ่อจะวาง500นะเห็นว่า500มาแล้ว594พ่อเคยถูกตรงๆแล้วเนี่ยวาง9594พ่อถูกตรงๆไปแล้วอ่ะพ่อกลับเองนะเนี่ยได้594
อืม
พ่อทีนี้พ่อรู้ว่า5หลักร้อยคงไม่มาอาจจะอยู่หลักอื่นนะแล้วพ่อย้ายไปอยู่หลักอื่นไง เอาไปใส่แคนโอ้มาอยู่หลักร้อยตัวเก่าเลย
ค่ะ จ้า
ไม่น่ามาอย่างนี้เนาะ
จ้าพ่อ
เป็นว่าเรากลับเขาเองจะถูกเอง
ค่ะพ่อตอนนี้ก็
แต่น้องเบนถูกไหม น้องเบนถูกบ้างไหมลูก
ไม่ถูกจ้า
เห็นว่าอาจารย์ให้แม่นหลายตัว3ตัว2ตัวตรงไม่เอาเหรอ
แม่นแม่นหลายอาจารย์เข้าหลายสำนักอยู่ค่ะแต่ว่าน้องเบลก็ไม่ได้ซื้อตัวที่ถูกไม่ซื้อซื้อตัวที่มันไม่ถูก
เนี่ย เดี๋ยว ก็พ่อบอกให้ไงแต่นั่นไอ้ที่ น้องลิชาบอกว่า85เพราะว่ามีมาเนี่ยวันนี้มีมาเนี่ย805เนี่ย85น่ะมาเนี่ยไม่ละพ่อบอกได้ไม่ละ มาโน่นนี่เนี่ย
จ้า
วันนี้มาอีกนะบอกเลยนะ85มาอีกวันนี้น้องน้องอาจจะมาอีกวันนี้อีก
อืม
มาอีกนะแน่นอนเลยนะ
จ้า
อยากให้อยู่เลย อาจจะเป็น85ก็ได้ไม่รู้นะมาแน่ๆเลยเพราะมั่นใจ ของน้องอลิชาเนี่ยสวยนะเนี่ย
จ้าพ่อ ขอบคุณมากนะคะพ่อเดี๋ยวน้องเบลจะลงแบ่งปัน
ครับ
FC นะคะพ่อเซียนเดชนะพ่อเดชหวยพ่อเดช
อย่าลืมบอกเป็นกับใจนะว่าเป็นเอ๋เขียนใหม่หรือเปล่า
FC จำเสียงได้เดี๋ยวน้องเบลก็จะพูดในคลิปให้ FC เข้าใจอยู่จ้า ค่ะพ่อ
แต่ที่ไม่มีเนี่ยแต่ปัญหาแต่ปัญหาไปเลยพ่อก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
จ้า
ทำคุณปาโทษโอ้โหอยากให้เบาตัวเองเหมือนกันโดนด่า
จ้าจ้า ขอบคุณมากๆนะคะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ